สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการหมักน้ำซาวข้าวเอาไว้ใช้บำรุงผม จะทำให้ผมสุขภาพดีและสูตรนี้ยังใช้กับผิวหน้าและผิวกายได้ด้วยนะคะ ฟังให้จบคลิปนะเล็กจะบอกแล้วก็ถ้าใครอยากดูวิดีโอเต็มจอให้กดขยายในวิดีโอของท่านผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการหมักน้ำซาวข้าวเอาไว้ใช้กับผมของเราไปดูกันเลยจ้า
ในน้ำซาวข้าวเล็กจะใส่ว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ใส่เยอะยิ่งดี
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เล็กจะมาตอบคำถามหลายๆท่านถามมาเยอะมากนะคะว่า หมักน้ำซาวข้าวทำอย่างไรเล็กใส่ ไหแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปิดฝาไว้ ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้คือการหมักน้ำซาวข้าวเล็กได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปคลิปหนึ่งที่เขามีผมยาวมากแล้วผมไม่หงอกและผมดกดำนะคะ เขาใช้วิธีการหมักน้ำซาวข้าวเล็กก็เลยเอามาปรับใช้ ในสูตรของตัวเองนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยในนี้นะคะ เราสามารถเติมน้ำซาวข้าวได้บ่อยๆ เทลงไปน้ำแรกนะท่านผู้ชมอาจจะกรองหลายๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้กับผมผิวและหน้าได้ เดี๋ยวเล็กจะอธิบายให้ฟัง ก็เทลงไปเนาะในนี้มีอะไรบ้างมีว่านหางจระเข้ค่ะ แล้วก็มีเปลือกส้มแมนดารินนะคะ แล้วก็มีเตยใบเตยหอมนะคะ เพื่อจะทำให้กลิ่นดีขึ้น การหมักแน่นอนมันจะต้องเปรี้ยว มันเป็นขบวนการในการหมักนะคะ คือวิธีการหมักของเล็กจริงๆแล้ว ในข้าวมันมีน้ำตาลธรรมชาติใช่ไหม หลายคนอาจจะบอกว่ามันจะบูด นั่นคือมันทำปฏิกิริยาหลายๆท่านอาจจะรู้จักน้ำหมักต่างๆ น้ำหมักผลไม้นะคะ สูตรของป้าเชงบ้าง สูตรของด็อกเตอร์นะคะ เยอะมากเลยหลายๆสูตรเนาะ มันเป็นการหมัก เพราะฉะนั้นวิธีการหมักของเล็กที่จะไม่ทำให้บูดเน่านะคะ ก็คือเราใช้น้ำตาล น้ำตาลจะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ เพราะการหมักปุ๊บมันจะเกิดจุลินทรีย์ขึ้นทันทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล็กใส่อะไรลงบ้าง สำหรับน้ำซาวข้าวคือเล็กจะพอแล้วนะคะท่านผู้ชม และสิ่งที่เล็กจะใส่ก็คือว่านหางจระเข้ อ่าเดี๋ยวให้ดูจับเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ก็จะใส่ชิ้นใหญ่แบบนี้ เพราะเวลาตักขึ้นน่ะ เล็กจะเอามาปั่นผสมกับนมโยเกิร์ต ใส่บำรุงผิวทาผิวหรือว่าหมักพอกหน้าได้นะคะ มาร์กหรือหมักหน้าเนาะ อ่าผิวหน้าอันนี้ใช้กับผมใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดู ใส่มะกรูดด้วยค่ะท่านผู้ชมใส่มะกรูด แต่เล็กจะไม่ปอกนะคะ มะกรูดเป็นพันหอมนะ พันหอมจะลูกเล็ก ก่อนใส่เราก็บีบบีบบีบแบบนี้นะคะ ถ้าบีบปุ๊บมันจะมีกลิ่นหอมออกมา น้ำมันเมนทอลจะมาจากตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าใครไม่มีมะกรูดก็ใส่เปลือกส้ม ถ้าไม่มีส้มแมนดารินนะคะ ก็ใส่ส้มธรรมดาก็ได้ นะ เนี่ยค่ะ ช่วยบำรุงผมผิวเนาะ มันมีวิตามินค่ะท่านผู้ชมก็บีบบีบลง ใส่ลงไปแบบนี้เพื่อกลิ่นที่หอมขึ้นนะคะ เล็กจะหมักสดนะท่านผู้ชมไม่ได้ใช้วิธีการต้มเพราะว่าเราต้มแชมพูแล้ว แล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ลง ใส่ว่านหางจระเข้เนี่ย ถ้าใครเคยทำเคยปอกนะคะ จะคันคันที่มีน้ำยางเหลืองๆล้างประมาณ สามสี่ น้ำเลยนะคะ เพราะเราจะใช้กับร่างกายของเราใช้กับผิวหน้าด้วย ก็ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่หมักได้ที่แล้วเราก็สามารถตักเป็นชิ้น ส้มก็เอาไปบำรุงผิวหน้าได้ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปั่นผสมกับโยเกิร์ต ของเราได้สำหรับการพอกหน้านะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า วิธีการของเล็กก็คือใส่น้ำตาลก่อนหน้านี้ใส่ลงไปแล้วนะคะ น้ำตาลหลังจากที่ใส่ลงไปแล้วเจ็ดวันถึงใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะมีจากรสหวานจะกลายเป็นรสเปรี้ยวค่ะ จะช่วยให้แบบ น้ำหรือ วัตถุที่เราหมักเนี่ยไม่บูดเน่านะคะ เล็กใส่ให้ดูเฉยๆนะคะ เล็กใส่ก่อนหน้านี้แล้ว น้ำตาลใส่มากน้อยขนาดไหน ก็ ให้คิดแบบนี้นะคะ น้ำตาลหนึ่งส่วน วัตถุดิบที่หมัก สามส่วน แล้วก็น้ำสิบส่วนค่ะท่านผู้ชมใช้ได้เลย น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ นี่แหละ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะอายังเหลืออีกอยู่นะคะ ว่านหางจระเข้ใส่เยอะแค่ไหนยิ่งดี ตัวนี้จะช่วยบำรุงนะคะ บำรุงผม บำรุงผิว สมานแผลดีมากเลยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เล็กก็ปิดไว้แบบนี้ เล็กไม่ได้ปิดแบบ คือไม่ได้หมุนฝาแน่นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีแก๊สนะ การหมักเนี่ยค่ะ เจ็ดวัน ถ้าใส่น้ำตาลเจ็ดวันใช้ได้เลย ค่ะ เนี่ย วิธีการใช้ก็เอามาผสม หรือหมักผมนะคะ ผสมกับไข่ไก่เบียร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือครีมหมักผมแล้วก็เอามาเทแล้วก็คนคนคนให้ข้นแล้วเราก็หมักนะคะ ส่วนผิวหน้าผิวกายก็เอาไปปั่นค่ะ แล้วก็ทาพอกไว้แล้วก็ล้างออก เนาะนี่แหละค่ะ คือวิธีการทำ สำหรับการหมักน้ำไว้ใช้นะคะ ใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้นะคะ ค่ะ เล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมเก็บน้ำซาวข้าวไว้ใช้นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งน้ำซาวข้าวมีวิตามินเยอะมาก ท่านผู้ชมคงจะย้อนไปนะคะ คงจะเคยเห็นโฆษณา โฆษณาหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องสำอางที่มีการนวดข้าวนะคะ นวดข้าวนวดน้ำ น้ำซาวข้าวแบบนี้นะคะ นวดข้าวก็คือผิวมือ ผิวหน้าเหี่ยวแล้วนะคะ แต่ผิวมือยังผ่องใสอยู่ยังเต่งตึงอยู่นี่คือวิตามินต่างๆที่อยู่ในน้ำซาวข้าวคือเยอะมาก อย่าลืมทำกันนะคะ ใครสงสัยก็ถามใต้คลิปเลยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเล็กมีเวลาแล้วเล็กจะมาทยอยตอบให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ